พี่น้องแฟนเพลงนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เป็นจังใดแน่เนาะเช็คสถานะเข้ามาในเด้อพี่น้องอยู่ทางไหนแน่นะครับพี่น้องมาเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ลูกหลานกับทีมงานศิลปินเมืองชุมแพ ในค่ำคืนนี้นะครับถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานนะครับเอา
<laughs> ฮัลโหล อีบิวบิวตี มีอีหลีอีหามึงมีอีหลี
มีหยัง
ว้ายมาสร้างจัดได้แท้บัดคณะกูอยู่คือจัดบ่ได้จักเทีย จนกูได้ขอมาล้ำน้ำเพลิน เออขี่ตรงมาขี่ตรงมา มึงอย่าไปแว่บ้านหลวมเดินบ่เป็นไฟหมอลำเนี่ยเขาเปิดสปอตไล่ตาเขา
หลงทางเด้อ
ขี่มาอีกเลยมาอีก ขันมึงเหม็นประแดกแสดงว่าฮอดแล้ว เลี้ยวซ้ายโอ้ขวาเลี้ยวขวา บ้านโหมนบ้านโหมน บ้านสะพานไม้นั่น เดี๋ยวนี้เขาทุบไม้แล้ว ย้อนผัวกูเป็นอบต.
บาด
ว้าย <laughs> วิวัฒดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่อเอิญมูเอิญพวก
โทษเอิญหมูมาเบิ่งหมอลำ
ปาดมาสร้างล่ำได้เทมาเป็นบารมีปูขุนหารคักเท
บ่ว่าแล้วปูเพิ่นศักดิ์สิทธิ์คืออย่างนี้ตัว
ยังวานี่แล้ว
ครับ
เอา
อันโทษเถอะครับ
เฮ้อ
เป็นผู้ใดก่อนนี่ไปจังไหนมาจังไหนคือมาอยู่เทิงหันหมอลำ
กระเทยกาฬสินธุ์
กระเทยกาฬสินธุ์
แต่ยินข่าวว่ากระเทยชุ่มแพ้มายาม
กระเทยมาติ่นมาคือบ่เบิ่งอยู่หน้าห่านครับคือบ่เบิ่งอยู่ข้างล่างพุ่น
เอาจักแล้วข่อยว่าแม่นอันกองบวชว้ายข่อยบ่อยากพาก
แนวเป็นหยัง
ข่อยขี่รถมาว่าสิเลี้ยวเขามันบางกำแพงวัดหัน
เป็นหยังอ่ะ
จังไหนจังวาน บวชนาคทีมพะนะ ข่อยขี่รถเขามาฮอดบ้านหมุนไม่ใหญ่ใส่เฮี้ยนนาคทีมว่าฉันดอก
เออ
สิถามหาเวทีหมอลำ
จะไปถามหานาคเทียม เห็นบ่บัดนี้
บอ
จะเป็นปึกกะลุนเนอะ
มีแตนาคมู
<laughs> ก็มานาคเทียมนี่คือเป็นบวชหลายคนนะบวชเป็นหมู่เป็นทีม
ขี่ บอ คือว่าคือเมื่อวานบวชอุปสมบทหมู่
<laughs>
แต่มาเขียนแนวใดโอ้
เป็นรวบตึง
บอเพราะว่ามันสิตั้งทีมขุดบอน
<laughs> อัดไปใส่ก็ครับมาจังไหนกับมูอยู่ใส่ก็เดี๋ยวนี้
เห็นเพิ่นได้ล่ำก็เลยมีความคิดความอ่าน
ความคิดว่า
สิตั้งสำนักงาน
สิตั้งสำนักงานหมอลำ แต่งตัวจังสี่บ่ตั้งสำนักงานหมอลำ
เอากระจังสี่ละเนาะ ยังกระเทยบ้านต้อนตีนี่
พุ่น <laughs>
โอ้สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่ชื่ออะไรนะแม่ เราจบจากกันโดนไง ขอบคุณค่ะคุณแม่เฮ้ยข่อยจื้อเจ้าว่าได้อีหลีได้ใหญ่ เฮ้ยใหญ่ข่อยซื้อหยังวะ
จำซื้อเพิ่นบ่ได้คือกาเอาเงินเพิ่น
กระสร้างกระเทยบ้านหมุนมันโง่
นี่ มาเอาเงินคืนเด้อ
ออกบ้านได้ว่านอกบ้าน ขอบคุณเนยสาวเด้อค่ะเด้อจื้อได้อยู่แต่ว่าจื้อซื้อบ่ได้อีหลี
อันสิมาตั้งสำนักงานหมอลำว่าสันเถาะ
แม่น
เอาตั้งสำนักงานหมอลำนี่มันต้องล่ำเป็นเด้
วิกะล่ำเปลี่ยนแล้วกันสันติกล้าตั้งตี
ล่ำได้อยู่บ่ครับ ล่ำให้ฟังจะก่อนเนี่ยเอา ให้พี่น้องเพิ่นฟังให้เนี่ย
มาบัดนี้ฟ้าสีคาม
เออ ฟ้าสีข้ามจังไหนศิลปินเมืองชุมแพ เบิ่งป้ายเพิ่นได้นั่น
โอ้ นี่ข่อยลืมอ่านชื่อคณะ
จังสั่นแล้วหมอลำจวน
มือบ้านกะล่ำฟ้าสีข้ามเนาะ
นั่น
มาบัดนี้ศิลปินผู้ไทย
ศิลปินเมืองชุมแพ
เอาอย่างท่านไหนแมนยุติ
บ่ท่านเดแมน
แมนตั้งซื้อเง่าเนาะ เอาจังสี่ซะ
หมอลำจวนกับจังสี่ล่ะไปหลายคณะ
บ่แมันมีผู้เดียวเด้
มาหลายคน
มุ้ยหมอลำเปลี่ยนสำนักงานหนึ่งก็ต้องมีโตพ่อโตแม่โตพระโตนางจะโตเนาะ
ป้านนั่นเตียอยู่ใส่ล่ะตูหมอลำเจ้าไหม
ยังว่าเดี๋ยวมีเจ้าภาพผู้หนึ่งเพิ่นบ่ห้อมบุญน้ำมู
เอ้าคือว่าจังสั่น
เพิ่นอยากจ้างส่วนโต
โอ้อยากได้นาได้ตา
บางเว้นนั่นโทษมาอยู่มุกไม้บุกไม้ทั้งเลย
โอ้เพิ่นก็เลยสิจ้างเจ้า
ยังว่านี่แล้ว
โทรหาเพิ่นเบิ่งดู
สิมาโทษอย่างคะ
เอ้า
ฉันออกมาแล้ว
ผู้ใดปล่อยผีบ้าบ้านค่อนเรียบขึ้นมา
ผู้ใดอ่ะ
ยุใส่ผีบ้า
ฮันเด้
ว้าย ตบปาก อย่ามาว่าฉันผีบ้าเด้อ
เอา
เธอรู้จักเพื่อนสาวฉันแล้วเธอจะหนาว
ผู้ใดสนะ
อ้าว กับเมียพยาบาลหมูนั่นดี
โอ้ดีติผู้ไปเขียนป้ายบวชนาคทีม
บ้าว่าแล้ว เบิ้งแน่หนักได้สุ่มน่ะนะ
เออ
ผัวฉันเหมิดตันตัว
นี่
นั่น อันคืนมาหยังบาดนี่
เอาขึ้นมาจ้างหมอลำ
ว้าย
ไม่หยัง
สวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพ
เอากองไว้หันละ
น่ะภาษามาจ้างหมอลำใส่มาเห็ดหยังวิกใส่มาเห็ดหยังวิก
โอ๊ ย อีปอบมันบ่แม่นวีก
แม่นหยังมันหยองได้ใจคักแท้
ผมกูผม
บ่
แท้ผมแท้
คือบ่ให้เอี้ยทอบแล้วหวีให้สักก่อนจังมา
วะ
จื้อซื้อได้แล้วเอี้ยกูซื้อทอบ โอ้ยขอบคุณ
จ้า
พระเอกฟ้าจาก
เอาใบหนึ่งคือเป็นใบ
ทีมงานพระเอกไงต้น
โอ้ มันเป็นใบบ่คือกัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้หนาบักม่วงแล้วถ้าได้สูกปานไหนต้องบักม่วงกันเลย
แม่ ของกูคือได้ใบซ้ำคักแท้ฮัน
ซ้ำอะไรมันสูแล้ว
ได้อีหลีบ่นี่บ่เป็นมาท่วงเอาหลังหันเด้อ กูบ่ไว้ใจคนอยู่โควิดเด้ มึงอยากได้หนาซื่อๆนี่ตัว
อย่าว่าอย่าว่าเอามาหอดสำนักงานหมอลำเหรอตี
มาเบ้ากันเป็นมันเป็นหมอแน่ทอ ขันสีจ้างฮะนะ
เอาแมนผู้ใดน่ะนะ
เอา ผู้ใดก่อนครับนี่
เอาแมนเจ้าภาพตัวเนี่ย
แม่เจ้าภาพ
เจ้าภาพข่อยบ่แม่นเจ้าภาพน้องไหม
เอาตี เจ้าภาพเจ้าตี
เจ้าต้องพุ่น
เออขัดสั่นคุยกันเอาเด้อสนะ ข่อยบ่อยู่น้ำแล้วล่ะ
<laughs> พุ่นไปเบ้าน้ำอสมพุ่นสองโมพุ่นไปยิ่งตาสมองหมอลำ
<laughs> บอกกันอารมณ์พุทธเจ้า
เอาไป
ว่ามี
ติโท เห็นแต่เขาเลือเขาเห็นแต่เขาเลือเขาซา
เออ
หน่องไม่เมืองชุมแพ
ซาหยัง
แต่ว่าฉันอยากจ้างนี่แหละขนาดหน่องไม่เมืองชุมแพนี่มีบ่อสำนักงานเนี่ย
มีแต่ว่าเพิ่นติดแล้วมือนี่
หาที่แล้วมือนี้
ติดแล้ว
เอาฉันจ้างมืออื่นก็ได้ อาแต่ว่าฉันจ้างนี่เด้ค่ะ
จ้างแบบใด
อาฉันจ้างหน่องไม่เมืองชุมแพแต่ว่าฉันไม่เอาหน่องไม่เมืองชุมแพเด้
เอาคือบ่เอาเพิ่น
เอาฉันสั่งเล่า
เอาสั่งแล้วบอกใดหั่น
ไอ้จังหน่อยแล้วก็ออกมา เต้นมากกระดีดโดกกันตัว ก็เห็นบ่เนี่ย ถ้าเบิ้งเป็นอย่าง
เฮ็ดใดจังสิได้เงินน้ำเพิ่นบัดนี้น้ำแล้ว
เอา หา อันฉันว่าสิจ้างขนาดนี้แต่ว่าฉันบ่เอาไม่เมืองชุมแพ
บ่
เออฉันเอาตาหมีงามดี
เอาไปยาง
หา
มันเศร้างามแล้วเดี๋ยวนี้
เอากระซาม
นายโยดคือผ้าปูนปั้นนี่
วะ หาว่าให้เล่าแล้วก็รอคือเก่านั่นล่ะ
ปี
อันแต่ว่าบ่เอาลำเลืองเก่าๆที่ออกวีซีดีเด้
เนี่ย
อันสาวบัวคำนี่ฉันบ่ฟัง
เอาอันนี้ก็ได้
ฮะ
สาวไต้หวัน
ว่าฉันบ่มาก
สาว สงครามใจ
ว่าฉันกับบ่มากฉันบ่มากลันฉันบ่มากแล้วล่ำมานั่นแหม่
น้ำอันไหน
เอาผัวน่ะไปป้าเอาแห้งทรงสักการน่ะฉันบ่มากเล่า แล้วล่ำก่อนนี่ฉันบ่มากฉันฉีเดียดฉันเด้
ว่า
ฉันฉีเดียดปากเล่า
ฉันกับขี้เดียแต่ฉันบ่มีงานฉันเรียกบ่ได้
เอายาสิถ้าไปฉันจะจ้างอยู่นี่น้องไม่มึงชมแพ
บ่
อันแต่ว่าล่ำเรื่องนี่ให้ฉันฟังแต่เป็นหยัง
เลี้ยงหยังมักเลี้ยงไหน
พระสุทนมโนลา
อีปอบมึง
เป็นหยัง
มึงขวมบ้านผือมาหยังคือบ่แว่
เอาฉันอยากให้น้องไม่มึงชุมแพแม่ล่ำแม่
น้องไม่บ่เคยล่ำพระสุทนจักเทีย
เอาขันบ่ล่ำกับบ่จ้างเท่านั้นแล้ว
นี่
เป็นหยัง
สำนักงานป้าเอ็นนี่
สำนักงานป้าเอ็น
ซ่อมมาใหม่ๆหมาดๆซ่อมมาใหม่ๆนักแสดงนางเอกสาวจากนาฏศิลป์เสียงทอง
ฮะ เอาซ่อมมาอยู่ตี นางเอกต้องสวยสดงดงามแน่นอนเลย
ท่านแล้ว
เออ
ลา
จ้า
มาหาเจ้าภาพเร็วๆ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าค่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า แม่สำนักงาน
เฮ้อ
ผู้ใดเนี่ย
อีปอบเมื่อกูเอิ้นนางมโนล่าบ่แม่นเอิ้นไม่ไงบุญล้ำ
นี่ละมโนล่าน่ะนะ
โอ้ย
แม่นมโนล่าโพดประแดกโพดติ
แม่นมึงมีงานจักเสียบ่
โอ้ยโควิด
เออ
กินหลายมันกะไข่มันกะพี
โอ้ยแม่นโควิดบ่โควิดกับบ่มีงานเลยค่ะมานั่งเอกผู้อ้วนปันเนี่ย
่
กูบ่ได้อ้วน
แม่หยัง
กูอวบระยะสุดท้ายซื่อ
นี่นำเสนอตอนนี้เลย
ตอนไหน
มโนลาบูชายัน
เออนี่แหละคอยมักฉากนี่แหละ
สิมาขอปีกขอหางน้ำยาสิบินกลับเมือง
เออ เอายุใส่ยา
อัน เดี๋ยวยาย
ฮะ
ขอปีกขอหางบ่ได้ดอก
เอาเป็นหยัง
กูคือจิบินบ่ขึ้นดอกเนี่ย เอาบูซาไฟซา
เอาบูชาไฟ
โอ้บูชาไฟเอาแต่ว่าฉากบูชาไฟต้องมียาดิ
แต่
ยากะมี
เอายุใส่ยาเปิดตัวยาทำไม
เอาหญ้าไปใส่ละสูคือบ่มา
แต่งตัวแล้วไปเนาะไม่ใหญ่ไม่
เอิ้นทำแม่เอิ้นหายาทำแม่
โอ้ยหญ้า มาถ้าแม่ไปหากินข้าวเมาอยู่ไสเดี๋ยวเนี่ย
เอาละมาไป
โอ้ย
เออเดี๋ยวเบื้องหน้าข่อยได้แม่เดี๋ยวเบื้องทางล่างข่อย
จะมันหนาวแต่บุ้มือนี่ก็ได้
มาไปยาน่ะนะ
มาแล้วป้าสินยามาแหกแตดกันเถอะ
ใส่ยา
นี่ดิ
เอามาคือสำแม่สำนักงานเถอะ
เอา แม่สำนักงานขึ้นตอนเด็ก
โอ้
โอ้ลำด้วยช่วยกัน
เออ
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 เอาบันนี้ลูกไผ่สิมาขอปีกขอหางน้ำยา
เอาแม่
เอา ขอปีขอหาง
เออ
ขันสันกุโศกขันสนา
เอาหมอเดี๋ยว
ยัง
หมอรับขนาดนี้ได้ซ้อมมาสู่จังไหน
บ่
เอามึงกับวินวันเวิร์นออกมางากะซี่นาดามึงกับตัว
เออเฮ็ดให้มันคือนี่
เออให้ยาดามึงก่อนมึงจะคอยให้แม่
เออให้ยาได้กูก้อนกูสิได้โศก
เออ เอาสุขบดากาเอา
เดี๋ยว เอามันคือบ่ด่ากู
ฮะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย มึงกะค้านเขามาหางาแตะอีควาย
เออ
งามึงกะสิว่ามึงค้านเขามากูเสียไถ่เบิ้ง
โอ้ยนอนยากกะได
มึงค้านเขามา
ข้าจากไหน
ค้านเขามาตะพุ่นอ่ะอีขี่ขาเออ ค้านเขาโอ้ยกูคือหมาแถ มึงกะว่า งาจ้า สิ่งที่คนฟ้องงามันไม่เป็นความจริงหรอกงาเอ้ย
เออ
งากะสิว่าอีขี่ขา มึงอย่ามาเบ้าอยู่นี่นะอีกาลีบ้านอีกาลีเมือง
เออ
อีโสเพณีขามชายแดน เข้าใจบ่
เอาคือว่าเล่นเองรถคอยสิจ้างดอก
เรียนเองยังไงกูเป็นแม่เจ้าภาพไปเนาะ
เห็นบอกเขาเล่นจะปึกไหล
เอาเลยให้กูบ้าง
ศอกปะนี่ศอก มา ไผสิโศกก่อน
โอ้ยยาด้าลูกไผ่ก้อนลูกไผ่ยังคอยโศก
อีบดีหลวง มึงยังย่างกายบ้าน ลูกเด้อ
เป็นหยัง
เขาจะมึงไปขาพูดดี
เออ
มึงสิมาหยังกับมึงนี่มึงสิมาหยังกับมึงนี่
เข่าเรื่องแล้วแม่เข่าเรื่องแล้ว แม่จะภาพมักฉากนี่ละ
มุตุบ่ได้รับอยู่แหม่
เอาติ เอาจังแล้วก็เห็นฟอนอ้อมกันเนาะ
กะย้อนมันบ่จ้างน้ำมูละเนาะกะย้อนมันจ้างผู้เดียว
บ่จ้างน้ำหมูเด้อค่ะ
อุ้ยจะพาบ้านนี้มักย่องคักซะเนาะ
บ่สมควรเฮ็ดกองบวชดอก เฮ็ดกองฟ้อนพุ่นไป กูบ่ให้
แม่หยัง
โอ้ย เป็นหยังจะจูดมาถึงยามแท้เนาะ
กูจะมาว่าจูข่อยกระเทยเด้อจะอยู่ข้างล่างหลายก็จูข่อยพุ่นตัว สิมาว่าหยังบางอีฉีดหนาจน ตัวมาเบิ่งหมอลำน่ะนะ
เบ้าเลี้ยงจูดผู้จะเป็นกูสร้างกรรมการบ้านนี่
เป็นหยัง
กูตากหียางไปห้าวหัวนี่ล็อกคอไก่นี่
เป็นหยัง
จังได้จะไปจูดผู้ห้านหียางกูถอยเนี่ยแม่ เฮ็ดให้มือสิมีแนวใส่
โอ้ยให้ผู้เดียวขอให้นกจ๋านะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ค่ะ มือมาเหม็นเหี่ยวเถอะ เอาไปหยังบัดนี้ หัวหน้าสีดา
กระเทยบัลโลนติ
ว่าแมน
โอ้มันหมด
บ้านค่อนเรียบ
โอ้ติ
นั่น เจอกันหลังเว
เอาละเอาละโอ๊ยเฝ้าเออ นั่นเออเข้าเรื่องแล้ว
โอ้ยยาเอ้ย
เข้าเรื่องแล้วพี่น้อง โอ้
ยา ยา
โอ้ยอีหยา
เจ้าไปติดเจ้าภาพให้จัง
อีหยา
<laughs> เอาแม่บัดดีจ้า
กูบ่แม่นอีมันโอ้
โอ้0 0 0แม่นหียากูตกค้อน
บ้านนี้เห็นหีกูหมดแล้ว
นี่
รักษาตัวเขาเจ้าเด้อ ร้านอาหารตามสั่ง
ซก
โอ้ยยาเอ้
เอาหัวเห็ดหนัง
ยาแม่มันคือไดโนเสาร์สิ
ก็เทยกาฬสินธุ์เนาะ
เออ
เอาสิซะไป
เอาไหน
ไม่ต้องโศกไม่ต้องเศร้าหรอกไป จูดไฟขึ้นให้มันโนราฟ้อนหลดไป
เอาสิซะเอาฉากเนี่ยมันมวนมันซืน
บอฉากนี่ก่อน
ฉากไหน
ฉากมโนราฟ้อนอ้อมกองไฟเนี่ย
โอ้เอาฟ้อนอ้อมกอง
จูดไฟ ลมแห้งๆป่านนี้นะมันสิจูดไฟนะ เอามากับใบบ้านเพิ่นตอนนั้นแล้ว
เอาใหม่กันซะเหรอว่าไม่เฮี้ยนกูแหม
มึงเสียวอีดีเนี่ย เออถ่าแป๊บ
รู้ใส่
เดี๋ยวกูหาก่อน
หาหยัง
หาไฟมาจูดมึงเหรอ
โอ้ย
หมอลำมูคณะใหญ่เขาต้องมีอุปกรณ์
เออ โอ้มีไฟพร้อม
เหาะเหินเดินอากาศเอฟเฟกต์
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาจะใส่กล่องไฟมาไป
หาอยู่ค่ะแป๊บนึงค่ะ ลมแห้งแห้งค่ะ
เอาแล้วไป
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลมมันแห้งค่ะ
โอ้ยแล้วไปเนี่ยถอนเมจภาพเสด็จนอนถ่าปะเนี่ย
จะเฝ้าทุกแม่จะภาพอะไร โอ้ยโอ้ยมึงมันลมแถวน้องมือนี่เนาะ
แล้วชูมือมันกับบอล้มล่ะมีงานรับมันล้มโหลด
โอ้ยจะอ่านใหม่บ้านเพิ่นนี่โอ้ยเนาะ กูจะได้บูซ่าบ่เนาะไฟนี่เนาะ
มันกับมัดจุดของมันมาล้มเป็นอย่าง เอาติดบ่
ติดแล้วค่ะ
เอาติดแล้วตี
จ้า
มึงอยากติดบ่ ไปสุมใส่หัวเจ้าภาพ
ไว้ มาสุมยังไงผมแท้เอาแบบที่เอาล้ำแบบเนี้ย เอารถตีมาทำไม เออว้า
พี่น้องเอ๋ย ขณะนี้นางมโนลา
สวัสดี
ทำการบูชายัน ถวายปู่
มโนราบังไฟเมียเอ้ยยันไฟหมอ
มันบูซ่าอะไรดอกแบบเนี่ย
เอาสิซะแม่เจ้าภาพ
เอาจังไหน
เอาตอนล่ำเพิ่นมวนมวนบ้านหมุนเฮามักมวน
ลำเพิ่น
ล่ำเพิ่นตอนลงเล่นน้ำเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้ล่ะแม่มักตอนเล่นน้ำเนี่ย
แม่นบ่ ล่ำเพิ่นกกขาขาว
เออ
กกขาขาวนาแลสร้างแม่มัน
เอาเปลี่ยนฉากไหม
เปลี่ยนฉากไหมเนาะ
เปลี่ยนฉากไหมฉากเล่นน้ำฉากมโนราเล่นน้ำ
เอาเล่นน้ำ
ลำเพิ่น
เอาเล่นน้ำจังไหนเดินคือบ่มีบ่อน้ำ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะ
เป็นหยังค่ะ
เมียเจ้าภาพมีหน้ามาให้
อะไรค่ะได้
<laughs>
ให้โตเป็นมโนล่าเอ้ยสิเป็นมโนใหญ่
เออได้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 
เอาผู้ใดสิเป็นผู้เฮ็ดน้ำ
ฮะ
ผู้ใดจะเป็นผู้เฮ็ดน้ำ
เอากะสิใหญ่เพิ่นเดี๋ยว
เอาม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 าโนราเล่นน้ำเอา เอามาโนราเป็นอย่าง เอามาโนราคือมาเล่นน้ำ
ฝนตกติค่ะ
ฝนมาเล่นโตมาโนราเล่นน้ำต้องเปียกอ่ะเนาะ
เอาขึ้นเปียกยังเมียจังสิ
เอามาโนราเล่นน้ำแหมก็ต้องเปียกได้ล่ะ
เอา น้ำมันยังคือกินเน่าแต่ค่ะ
อีปอบมึง
เอ้ย
เจ้าภาพ14เจ้ามีตะก้อยงัวมึงก็ล่องเบิงสันตัว
มีหอดแม่บอกเอ้ย
โอ้กูสิหักอีหลี
ป๊าดอีห่าเนี่ยเนาะ กันแกล้งนะเนี่ย
กันแกล้งได้ไหน
เอาสิกูเป็นยามึงเป็นมโนรา
โอ้มึงเป็นเอี้ย
เออกูจะเป็นเอี้ยมึงเป็นน้องลา
เอออ้าว
เออเอาได้เอา
เอามีน้ำบ่ลูก
มีอยู่แม่
เอาบ่มีแม่ก็มีอยู่ดิ แม่เตรียมมาหลายอยู่น้ำมา เอาเออ
เอามา มึงตาย
เอาเออ เอาฟอนงามๆค่ะมาโนล่าเอออุ้ยสดสวยงดงามค่ะพี่น้องค่ะมาโนล่าเล่นน้ำ เออเอาไปแม่ยี่น้ำมานะ
มโนราจบจากนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
เอออุ้ย
ฟอดงามคักน้องลาข่อยเด้อเนี่ย
บ่มียาสาหัวติ
เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าฟอน เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนขอบคุณค่ะ สุยาเฝ้าฟอนสุบ่ได้เงินดิ
ได้ครบสุกคนบ่เนาะ
เออ เอาป้าดอีโถ
อุ้ยมานั่นได้จำแต่ท้องผู้ข่อยจำเบิดละเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ เอาเล่นน้ำเล่นน้ำมาเนี่ย เออ เออหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดโฆษณาค่ะ พี่น้องคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะมีกาแฟค่ะ กาแฟดีนะคะ ผัวใครคอยไม่แข็งนะคะ หน้าหนาวแล้วใครหำหยาดอ้อนต้อนนะคะ กินกาแฟ หาซื้อซอยกูเมสู อ่านซอยกูอ่านบอก
มันอยู่ข้างก้อน นี่
อ่านซอยกูในเอ็น
แม่มันกาอย่างเนาะบัด เอาจังซี่
ฮะ
โฆษณานี่ผลิตภัณฑ์บ้านเฮ้านี่
เป็นหยัง
ปลาแดกแม่บุญล้ำ
วะ มาโฆษณาให้หยังเอาเหรียญต่อเหรียญต่อ
โอ๊ย
เอามาโดล่าเฝ้าเหรียญน้ำเนี่ยเป็นหยัง หยุดค่ะหยุด หยุดโฆษณาค่ะ พี่น้องคะ นี่คือ
เออ
ผลิตภัณฑ์อาหารน้องใหม่เมืองชุมแพ ถังเช่าค่ะ นี่คือถังเช่านะคะพี่น้องคะ
อ๋อ
ถังเช่าตาน้องใหม่เมืองชุมแพนะคะ กินแล้วบำรุงร่างกายค่ะผสมวิตามินซีนะคะ ถ้าคอยผัวใครไม่ส้มไม่เปรี้ยวไม่หวานนะคะกินได้นะคะรับรองเลยค่ะวิตามินซีนะคะขอบคุณค่ะ เอาเหรียญน้ำต่อลูก หยุดหยุดค่ะหยุดค่ะหยุด ลืมบอกค่ะพี่น้องค่ะ สองกล้องนี่นะค่ะโปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นนะคะเท่านั้นนะคะ เพียง 1,000 บาทค่ะ เอ้ย กูเป็นแม่เจ้าภาพกูเป็นแม่มาโนล่า
มึงสิสร้างหยุดหาโคตรแม่มันจะดูแท้
เอาน้องใหม่มึงชุบเพบอกกูให้ขึ้นมาขายไหม
กูกินน้ำจนกูยืงมาแล้ว มึงบังท้องกูด้วย
เอายืนกระชางมาแล้ว
มึงจะขายหาพ่อให้แม่มันยังข้างในแต่กาแฟน่ะนะ
เออ
เอาขายให้น้องใหม่เมืองชุมแพ
อ่ะมึงก็ชัวร์ข้างอีหันเนาะ
โอ้
ป้ากูจะยิงเนาะ มึงหูจะกระไทยบัวขาวบ่เนี่ย
เออ
ได้
มึงสิเอาติ
เอาอย่าง นี้แม่สุ
บอกแล้วอย่ามาเก่งกับหมอลำนักเลง
แต่กูสูในทางถนนเขาบ้านกับพ่อแห้งแล้ว
อ่ะมันเป็นหยัง
มันเห็นทางที่แต่จะสะพานเห็นบริเวณจะเทือนน่ะนะ กูอ้อมกับกูตรงหนอง
อุ้ย กระย้อนแหนกอขีตะเล่แล้วเนาะ
ว่ามาละศูนย์เนี่ย
ศูนย์หยัง
ศูนย์ให้อบต
เอาเป็นหยังคือสีศูนย์ให้เพื่อน
ให้กูสอยจากบ้านเนี่ย
เอาซอย
กูศูนย์ศูนย์อยู่หลี
เอาซอย
บ้านนี่ซื้อบ้านยังเกาะ
บ้านโหมนอีปอบมึง
บ้าน
เสียล่ำหอดตีสามมึงสิจื้อซื้อบ้านกูได้บ่
อ้าว มึงจะเสิร์ชหาพ่อมึงจะดูแท้เดี๋ยวเนี่ย โอ้ย กูจะสอย บักเอก บักห้านี่ กูจะสอยมึงจะตีใส่
เออเอาซอย
กูสวนย้อนทางถนนเนี่ยให้กูสอยจากบาทเนี่ย
ซอย
สอยสอย
อืม
อบตอบต
เออ
เฮ็ดทางถนน ได้งบมา280,000บทแตดเมียอบต
ซอยซอยซอย ได้ผัวขี่เหล่าสนุกล่อเบิ้งหำ
สุดๆนะพี่น้องนะครับเล็กๆน้อยๆจากทางทีมงาน นะครับนำมามอบเป็นข้อมูลความสื่นกับพี่กับน้องในชุดตลกขายหัวเราะจากทีมงานศิลปินเมืองชุมแพ